Car2Day Update
นิสสันอเมริกาเปิดราคาจำหน่าย Nissan Kicks เจเนเรชันที่ สอง รูปลักษณ์ภายนอก ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้น กระจังหน้าแนวนอนขนาดใหญ่ ติดตรานิสสัน พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี รูปตัว C ขนาดใหญ่ สี่ ดวง พร้อมชุดไฟหน้า แอล อี ดี สาม ดวง บนขอบฝากระโปรง หลังคารถทรงสปอร์ต พร้อมราวหลังคา กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ทรง Spoon คิ้วขอบล้อทรงใหญ่ เสา C กับ D ดูใหญ่ขึ้น คาดด้วยเส้นโครเมียมสีเงิน ติดตรา Kicks ไฟท้าย แอล อี ดี สาม ดวง รูปตัว L แนวยาวรมดำ ในชุดฝาท้าย พร้อมสปอยเลอร์หลังกับกันชนหลังออกแบบใหม่ ล้อและยาง มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบหกถึงสิบเก้า นิ้ว ภายในแผงคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบง่าย ชุดมาตรวัดดิจิทัล และจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รุ่นเริ่มต้นได้จอคู่ฝั่งละ เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านแบบท้ายตัด ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ XTRONICCVT มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อ และระบบช่วยเหลือการขับขี่ Pro Pilot มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Nissan สามหกศูนย์ Safety Shield Nissan Kicks Gen ที่ สอง ขายทั้งหมด สิบ รุ่นย่อย ราคาเริ่มต้นราว เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ถึง เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท